นี่กินด้วย
วันนี้เราก็จะไปสายตีสอง
เนี่ยแม่กูค่ะ
ที่ผ่านป่าช้า
เดี๋ยวจะหัก
อันเซนสงบสุข ตกใจหมา ดูดิวนะ
เลยกี่อัน
เอ็งดูขนมเขาดีเขาซื้อมาตั้ง แปดร้อยล้านบาท แล้วก็ไปสายตีสอง ที่เขาเชื่อกันว่า มันผ่านป่าช้าร้อยอสูรใช่ไหมวะ
นี่ไงมีเขานั่งท่าปกติแล้ว
เออนั่นแหละ มันจะน่ากลัวสักแค่ไหน ไปดูกัน
เขาเพิ่งรู้ว่ามันผ่านพวกเรา
อุ้ย
กลัวมันจะผ่านป่าช้า
ใช่ทุกคนมีแต่คน
คนผ่าน
เอ็งเขาฝากทับขนมเขาหน่อยได้ไหม
จากการทำงานที่ว่าไปไหนกัน นายถ่ายรูปอะไรไป ไม่คนดูสตอรี่นะ
ไอ้นะไอ้นะนะฝาก
ไปเข้าค่ายไงบิวอยู่สายตีสอง
เราก็จะไปดูกันนะทุกคน อุ้ยระวัง กำลังบอกเลยปาดคอยหวานละ เฮ้ยมีนาเอ๋ย เราจะไปดูกัน
เออจำได้ไหมที่มันมาทางเนี้ยเออฟังคำนี้ไว้นะเอมเออเอมฟังคำนี้ไว้นะคนซื้อไม่ได้แดกคนแดกไม่ได้ซื้อ
เดินอย่างไกลอ่ะวิ่งไปอย่างไกลอ่ะ
ใช่ จบ
อยู่ตอนไหน
ที่ไอหวานพูดตะกี้เลยเออ ไอหวานพูดว่าอะไร คนซื้อไม่ได้แดกคนแดกไม่ได้ซื้อใช่ไอหวานพูดคำนี้ เออเราก็จะไปทางคุขะก่อน
ได้ไม่ได้
สำคัญตามเราไปให้ทันนะ
เขาเล่นไม่เล่นแล้วคน
สำคัญบุกหน้าก่อน
เขาพี่เขาเนี่ยแล้วก็
สำคัญใจเย็น
ทำอย่างนี้แล้วก็
เราไม่ได้ไปทุ่งนาครูใหญ่นะ
ทำเลย
เหลืออีกไกลโพ้นจนกว่าจะถึงโรงเรียนไม่ไกลสักเท่าไหร่หรอกมั้งนะ ถามว่า เรานั่งกันมากี่คนอ่ะ โอ้ย อุ้ยนะขนมเขาตกเลย เราก็จะ หนาว โอ้ แป๊บนึงนะ ขี้ห้างโทรศัพท์ขี้ห้างเลยเหรอมีนา โทรศัพท์มีนาขี้ห้างขี้ห้าง ต้องดันนะไม่ดันไม่ได้เออไม่ได้เป็นไรหรอกนะ อู้ดอกบัวสวยมาก เราจะพยายามไม่ให้ตัวเองกลัวนะ เออ เออ อู้น้ำน้ำล้นมันจะเอออะไรปากปากน้ำล้นมันจะล้นแล้ว อุ้ยมีนะเสียงติดกล้องไหมเนี่ย ตอกตอก เออเออ เราก็จะไป เห็นสำคัญตามเราไปก่อน เราจะมาพากเสียงแบบสยดสยองเอ้ยสำคัญ เฮ้ยสำคัญไปไหน เดี๋ยวสำคัญหลงป่าป่ายางเหรอ อ๋อสำคัญไปเยี่ยว อุ้ยหมาโดนต่อย <laughs> หมาโดนผึ้งต่อยปากบวมแล้วก็แขนบวม ผ่าน คาตะคาเฟ่
เนี่ยมันก็ไม่บอก
คุยใหญ่
จอดหรือเปล่า
ผ่าน เออ เจ็บดาก เออเราไม่ได้นั่ง สำคัญแวะเยี่ยวตะเกีย สำคัญน่าจะรู้แล้วว่าเราจะไป เราก็จะมาพากเสียงสยองขวัญไอ้เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว เมื่อไหร่จะถึงก็ไม่รู้เนี่ย ต่อ ผ่านมา สิบห้าวิห้าชั่วโมง ใช่ไหม ใช่ใช่ หยอกเลยเออ อุ้ย สำคัญจะผ่าน วงหมาคาเดมี่มาได้ เราก็จะเลี้ยวไปทางนี้โอ้ประตูหนีบมือไม่ใช่กระจกหนีบมือ
ต้องไปดูไหมหนูหมา
ว้า ไปกันต่อนะทุกคนเรายังไม่ถึงโรงเรียน สุดสยองขวัญ ยี่โรงเรียนสุดสยองขวัญหนอยี่ป่าช้าแต่ป่าช้าสุดสยองขวัญ อุ๊ยบ้านใครอะสวยอะ ข้างในน่าจะสวยเลย เราก็จะผ่านคาอีคาตะโอ้อะไรเป็นอะไรกับคาตะมากไหมเนี่ย ไปอีกสักนิดหนึ่งเราก็จะใกล้ถึง ไอเพลมานั่งรถของผออะ นางก็จะพยายาม พาเพื่อนชวน
ใช่ได้แล้วไว้หกโมงแล้วก็
ทุกคนก็ต้องเชื่อตามกันไปเรื่อยๆว่าเอ้ยอันนี้ต้นตาลนี่นะใช่ไหมเออใช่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  อุ้ยมีต้นอะไรด้วย ว้าวว้าวว้าว
ใช่เหมือนกันแล้วที่เป็นแรปเปอร์
ไม่อุ้ยเขาขายอุ้ยผู้สาวหันหน้ามามอง
แม่เขา
ว้าวอุ้ยมีรถอยู่ข้างหน้านะ ก่อน
ไม่ถึงแล้วเหรอ แล้วก็ตรงไปจะเจอป่าช้า
ยังไม่ถึงเหรอ
ไม่ขึ้นไปแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆมันจะเจอป่าช้า
ไม่เขาหมายถึงว่ายังยังไม่ถึงโรงเรียน อุ้ยเราก็คือใจหนึ่งก็ก็
เลิศว่ะพันปากปูค่ะ
เอ๊ะเงินบอกว่าอย่า อื่นประกาศห้ามทิ้งขยะดิ
ไม่เป็นไรฉันไม่เห็น
ไม่เห็นโอเคโอเคไม่ไม่เห็นนั่นน่ะนั่นน่ะปรับชิ้นละห้าร้อย ทิ้งอ่ะอุ้ยแต่ไม่เป็นไรน่ะขยะเต็มเลย
ฮัลโหล
ไล่องุ่นกิ่งทอง
ที่ขนาด ห้าร้อยมีหลักฐานแล้ว
เขาไม่เห็นนะเองเองอื่นไม่เห็นอื่นไม่เห็นเราไม่ต้องจ่าย
พันห้า
วิรถลุงกัด
โน่นตรงไปดิจะเจอป่าช้าใช่
ลุงกัดก็ได้ขี่รถผ่านเราไป ไม่รู้นะว่าโทรศัพท์มันจับภาพอะไรได้บ้าง เองถ้าเกิดเราถ่ายวิดีโอแล้วโทรศัพท์มันจับภาพอะไรได้
ป้าส่งสามเหลี่ยม ไม่ถามเหลี่ยมมันลงมา ถามบ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยม
อยู่ไหน เอาเลยมันนั่นหรอ ไอ้หวานถึงยังใกล้ถึงยัง โอ้ยปวดเยี่ยวเลย
เจอพวกไล่มา
โอ้ วิเสียงน้ำไหลแบบ ใกล้ถึงยังไอ้หวาน เฮ้ยบ่าวผู้บ่าวอยู่ข้างหลังเลย ว้ากระโปรงเปิด
นี่ใกล้ถึงแล้วป่าช้า
โอ้ไหน
บอกเรื่องนี้พอละ
รอ ไหนคะ ผู้บ่าว เห็นผู้บ่าวกันไหมขี่รถไปแล้ว